ราคาไทยมาแล้ว Infinix Smart หก ในราคา สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ใช้ชิป Helio เอ สามสิบห้า กล้องหลัง แปด ล้าน พร้อมเลนส์ เอ ไอ ให้แบต ห้าพัน มิลลิแอมป์ วันนี้ทาง IT FAST มีโปรดีๆมาบอกนะครับ กับ Lazada Payday ลดล้างสต็อก ช็อปส่งท้ายเดือน ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม ถึงวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ ครับ ลดล้างสต็อกกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Flash Sale ลดสูงสุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และคูปองส่งฟรี สนใจรายละเอียดเพิ่มเติม หรือจะจัดอะไร เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ล่าสุดทาง Infinix ประเทศไทย ก็ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ในตระกูล Smart Series ที่ใช้ชื่อว่า Infinix Smart หก อย่างเป็นทางการแล้วครับ โดย Infinix Smart หก เป็นสมาร์ทโฟนที่เน้นราคาประหยัดที่เข้าถึงได้ง่าย โดยมีหน้าจอแสดงผลขนาด หกจุดหก นิ้ว ความละเอียดระดับ เอช ดี Plus ใช้ชิปประมวลผล MediaTek Helio เอ สามสิบห้า ให้แรมที่ สอง กิก พร้อมรอม สามสิบสอง กิก บนระบบปฏิบัติการ Android สิบเอ็ด Go ให้กล้องหลังคู่ที่มีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียดแปดล้านพิกเซล และเลนส์ เอ ไอ ช่วยให้การถ่ายภาพมีความสวยงามมากยิ่งขึ้นครับ พร้อมด้วยไฟแฟลชแบบคู่ รองรับการถ่ายวิดีโอระดับ Full เอช ดี ส่วนกล้องหน้าความละเอียด ห้าล้านพิกเซล มีเทคโนโลยี เอ ไอ Face Unlock สำหรับปลดล็อกด้วยใบหน้า มีระบบสแกนลายนิ้วมือด้านหลังของตัวเครื่อง มีให้เลือกทั้งหมด สี่ สีคือ สีม่วง สีน้ำเงิน สีเขียว และสีดำครับ ให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จ สิบ วัตต์ สมาร์ทโฟน Infinix Smart หก มีราคาที่ไทยอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท สนใจรายละเอียดเพิ่มเติม หรือจะจัดสักเครื่อง เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ